เอ้าจิรันมาทำอะไรตรงนี้นี่ลูก ขนมจีนใครตะกร้าใหญ่เชียวเนี่ยไหนดูซิ เอ้ามีโน้ตมาด้วยนี่ย่าผ่านไปเห็นในร้านขายขนมจีนเขาทำเส้นขนมจีนได้อร่อยดีเลยซื้อมาฝากให้ลองชิมดูนิดหน่อยโอ้โหไม่นิดหน่อยแล้วเนี่ยเยอะเลย วันนี้เราต้องทำน้ำยากินขนมจีนกันละวันนี้เราจะกินน้ำยาอะไรดีครับ
หมู
ปูจะกินปูได้เลย เดี๋ยวเราไปทำน้ำยาปูกันดีกว่าไป น้ำยาปูนี่มันไม่ง่ายเลยนะจิรันรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ก่อนอื่นเราต้องมีปูเยอะๆ เราจะใช้ปูก้อนนั่นเอง ซึ่งปูก้อนนะก็คือปูที่เขาแกะเฉพาะส่วนเนื้อมาขายให้เรานะ เดี๋ยวเราไปซื้อปูก้อนกัน แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป มีอีกอย่างที่สำคัญมากในการทำน้ำยา นี่คือมะพร้าวที่เราจะไปทำกะทินั่นเอง จิมเคยคั้นกะทิเองค่ะ เราต้องผ่ามะพร้าว ผ่าเสร็จแล้วก็ต้องขูดให้เป็นฝอยๆ ขูดเสร็จต้องใช้น้ำอุ่นในการคั้นนะคะ คั้นเอาแต่น้ำกะทิออกมา ใช้เวลานานมากหลายชั่วโมงเลยกว่าจะเสร็จค่ะ แต่ถ้าเรามีกะทิสำเร็จที่เหมือนกะทิคั้นสดก็จะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ กะทิอัมพวาเป็นหัวกะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ เอาล่ะ เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเตรียมซื้อของมาทำน้ำยาปูกันดีกว่า ไปจิรันไปหาซื้อของกัน ได้ปูมาแล้วต่อไปก็ไปทำพริกแกงกันเลยค่ะ วันนี้จะเป็นพริกแกงใต้ซึ่งจะออกเผ็ดนำเลยค่ะ เราจะเรียงกันตามนี้นะคะ ก็คือของแข็งของแห้งและของเปียกค่ะ ก่อนอื่นเราจะตำพริก ตะไคร้ ข่าที่เป็นของแข็งก่อนค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อมาก็ใส่ผิวมะกรูด ขมิ้น พริกไทย ตำให้ละเอียดค่ะ ส่วนเกลือใส่ตอนไหนก็ได้นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นของเปียกนะคะ ใส่กะปิ กระเทียม หอมแดง พริกขี้หนูสวน ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ วิธีทำพริกแกงที่ถูกต้องก็คือจะต้องตำส่วนที่แห้งและแข็งก่อนนะคะ จะได้แหลกง่าย และน้ำไม่กระเด็นค่ะ พริกแกงใต้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขนมจีนน้ำยากันเลยค่ะ ส่วนผสมเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีพริกแกงใต้นะคะ ที่เราตำเอง มีน้ำปลา เกลือ จิมใช้เป็นดอกเกลือนะคะ ซุปหมูก้อน หรือว่าซุปไก่ก้อนก็ได้ น้ำตาลมะพร้าว ใบมะกรูด มีเนื้อปูก้อน จะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย พิเศษจิมใส่ไข่ปูด้วยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เศษเนื้อปูค่ะไว้ตำกับพริกแกง กะทิอัมพวา มีน้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตำพริกแกงกับเนื้อปูของเรานะคะ เพื่อให้น้ำยาปูของเราเนี่ยมีความเข้มข้นค่ะใส่พริกแกงลงไปเลย ตามด้วยเนื้อปูนะคะ ใส่เนื้อปูแค่ครึ่งเดียวก็พอค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ไม่เห็นเนื้อปูสีขาวแล้วก็ใช้ได้ละ พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะคะ เทใส่กระทะได้เลย แล้วก็จะใส่หางกะทิตามลงไปค่ะ โดยใช้กะทิอัมพวากับน้ำสะอาด เขย่าขวดก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลย กะทิสีขาวมากเลยค่ะ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ ใส่หมดขวดได้เลยค่ะ เติมน้ำสะอาดใส่ลงไป ใช้ตะหลิวนะคะ คนพริกแกงกับน้ำกะทิให้เข้ากันค่ะ บี้แบบนี้นะคะ ค่อยๆบี้ จะเห็นว่าพริกแกงของเราเป็นก้อนนะคะ เราต้องบี้ให้ละเอียดเลยค่ะ เราจะเคี่ยวไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ซุปหมูก้อน เคี่ยวไฟอ่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ต้องไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันค่ะ น้ำยาใต้สูตรนี้จะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ตอนนี้เราเคี่ยวไปประมาณ 30 นาทีนะคะ จะเห็นว่ากะทิมีความข้นขึ้นนะคะ สีเหลืองจะเข้มขึ้นด้วยนะคะ น้ำจะลดลงนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงส่วนที่เหลือแล้วก็เนื้อปูกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ความหวานก็ตามชอบได้เลย ใส่น้ำปลาลงไป ค่อยๆใส่ได้นะคะ ใส่ไปชิมไปค่ะ เดี๋ยวจะเค็มเกินไปเนาะ ใส่เศษเนื้อปูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ปูตามลงไปค่ะ เคี่ยวต่ออีกประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เพื่อให้เข้มข้นแล้วก็เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงเพิ่มตอนนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำแกงคือแบบว่าเข้มข้นแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ใส่เนื้อปูก้อนค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วแต่ใครชอบเยอะชอบน้อยค่ะ นี่จัดเต็มๆได้เลยนะคะ ระวังกระเด็นนะคะ จากนั้นลดไฟอ่อนๆเลยนะคะ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป ใส่ใบมะกรูดจะช่วยให้หอมขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีสันสวยงามด้วยเนาะ ให้มีปนเขียวๆนิดนึงค่ะ จากนั้นคนเบาๆนะคะ เดี๋ยวปูก้อนจะแตกค่ะ ค่อยๆคนแบบนี้ ปล่อยให้เดือดสักครู่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยาปูของเราค่ะ ปูก้อนๆเน้นๆแบบนี้เลย น้ำยาปูก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับ จิรันกินของแม่ได้ไหม น้ำยาปูแม่
ไม่
เพราะว่าอะไรเอ่ย
คือ
เผ็ดจริงเหรอ แม่เตรียมมาให้จิรันด้วย ของจิรันก็มี อะไรเอ่ย
อืม
น่ากินไหมครับ
ไม่ร้อนจริง
ไม่น่ากินเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันบ้างดีกว่านะคะ
ต่อไป
นี่ขนมจีน
ฮะ
แล้วก็น้ำยาปูของเรานะคะ นี่เลยแบบว่าเนื้อเน้นๆข้นๆแบบนี้เลย
ต่อ
โอ้โห
กับเป็ด
ใส่สตอนะคะ กินกับน้ำยาใต้อร่อย สตอกับเนื้อปูนะคะ รสชาติแบบว่าเข้มข้นมากเลยค่ะ หอมมันเผ็ดนำด้วยค่ะ รสชาติแบบดีสุดๆเลยค่ะ นัว ทั้งเนื้อปูทั้งกะทินะคะ ทั้งแบบว่าพริกแกง มันลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเนาะ วันนี้เราก็มีปูนึ่งด้วยนะคะ วิธีนึ่งของจิมก็คือการหงายท้องปูนะคะ จะทำให้เนื้อปูเนี่ยมีความหวาน แล้วจิมก็ใส่ใบโหระพาไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ดับคาวปูค่ะ การที่เราหงายกระดองปูนะคะ เวลาที่นึ่งเนี่ยจะทำให้น้ำของตัวปูเนี่ยเนาะมันไหลลงไปในกระดองค่ะ รสชาติความหวานของปูเนี่ยยังอยู่นะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าแซ่บๆนะคะ เข้ากันมากนี่ มีปูนะคะ มีขนมจีนน้ำยาปู มีผักสดเยอะๆนะคะ เนี่ยผักเก็บมาจากสวนหลังบ้านแบบว่าเยอะมากนะคะ พวกเนี้ยคือผักสวนครัวที่บ้านนะคะ แล้วก็เอามากินกับขนมจีนแบบว่ารสจัดๆผักเยอะๆนะคะ โอ้โหแซ่บมาก ลองชิมไข่ปูยัง
แบบยังไง
เล่นอย่างเดียวเลย กินข้าวด้วยครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าทำออกมาจะอร่อยไหม เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำน้ำยาปูเลยค่ะ เพราะว่าปูมันแพงด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ทำ แต่พอมีกะทิอัมพวาขวดนี้แล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าสะดวกไม่ต้องเสียเวลาขูดมะพร้าวแล้วก็คั้นน้ำกะทิเองเลยค่ะ รสชาติดีหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยแน่นอนค่ะ น้ำยาปูน้ำยาไก่ได้หมดเลยค่ะ กะทิอัมพวาจุดประกายคุณก็สร้างสรรค์ได้ทุกเมนูค่ะ